สวัสดีค่ะ เจอเนมอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเนมจะชวนทุกคนนะคะ มาทำ DIY เกี่ยวกับกระเบื้องโมเสกกันค่ะ นอกจากจะตกแต่งผนังแล้วนะคะ เรายังสามารถนำมาทำอย่างอื่นได้อีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ และนี่นะคะก็เป็นตัวอย่างจากใน Pinterest นะคะ ที่เขานำกระเบื้องโมเสกนะคะ มาตกแต่งค่ะ มีหลายคนนะคะถามเนมเข้ามาเยอะมากนะคะ ว่าสั่งซื้อกระเบื้องที่ไหนนะคะ สั่งซื้อได้ที่ www.cottolife.com นะคะเขามีบริการส่งฟรีทั่วประเทศนะคะ เพื่อสามารถเข้าไปเลือกซื้อได้นะคะ
ทาง Cotto life ยังมีบริการหน้าร้านให้เพื่อนๆได้เลือกซื้อเลือกชมกระเบื้องได้ค่ะ
และที่เนมอยู่ตรงนี้นะคะ คือสาขา CDC เลียบด่วนรามอินทราค่ะ
ภายในร้านนะคะก็มีกระเบื้องคอตโต้ให้เลือกหลากหลายรุ่นเลยค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่ในโซนกระเบื้องโมเสคค่ะ
และโซนนี้นะคะก็จะเป็นโซนกระเบื้องโมเสกนะคะ มาดูกันเลยนะคะ ว่ามีกระเบื้องโมเสกชิ้นไหนบ้างนะคะ ที่เราจะสามารถมา DIY นะคะ เพื่อให้งานของเราออกมาดูดีนะคะ มาดูเลยเลยค่ะ
มีกระเบื้องโมเสกให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ มีพี่พนักงานคอยแนะนำการเลือกใช้กระเบื้องด้วยค่ะ เลือกกระเบื้องแล้วก็อย่าลืมเลือกสีของยาแนวด้วยนะคะ ใครที่ไม่สะดวกไปหน้าร้านก็สามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้นะคะ
อุปกรณ์ทั้งหมดครบแล้วนะคะเรามาลงมือทำกันดีกว่าค่ะ หลังจากที่ทิ้งไว้1วันนะคะ ให้ทุกอย่างแห้งแล้วก็เซ็ตตัวนะคะ จากนั้นนะคะเราก็มาลงยาแนวกันค่ะ วันนี้นะคะเนมเลือกใช้ยาแนวของคอตโต้นะคะ
แถมยังกำจัดเชื้อแบคทีเรียได้มากกว่า 90% ค่ะ เนมอยากได้สีม่วงค่ะ ก็เลยเอาสีฟ้าสกายกับสีชมพูทับทิมมาผสมกันค่ะ มาดูกันนะคะว่าจะออกมาสวยหรือเปล่า ตรงนี้เนมแอบติดเบี้ยวไปนิดนึงนะคะ เพื่อนๆระวังด้วยนะคะ เดี๋ยวออกมาไม่สวย ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย